สวัสดีค่ะค่ะพบกับผอ.น้อยผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะวันนี้ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ค่ะจากกระทู้ถามของกรมกิจการผู้สูงอายุขออนุญาตเอ่ยนามถึงนะคะค่ะกระทู้นี้เมื่อวันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาค่ะมีผู้สูงอายุค่ะมีท่านหนึ่งที่สอบถามมานะคะว่าอายุครบ หกสิบ ปี เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะยื่นเรื่องเงินผู้สูงอายุแล้วจะได้ในเดือนไหน คำถามยังยังยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะคะผอ.น้อยตอบเป็นสองเคสก็แล้วกันค่ะสองเคสนะคะค่ะเคสแรก ค่ะเคสแรกกรณีที่ท่านที่สอบถามมาค่ะท่านยื่นไปแล้วเมื่ออายุ ห้าสิบเก้า ปีในปีงบประมาณที่แล้วก็คือปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะห้าสิบเก้า ปีในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะท่านอายุครบ หกสิบ ปีในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะค่ะถ้าท่านยื่นปีที่แล้วค่ะปีงบ หกสิบ หกสิบสี่ ค่ะหกสิบ ปีในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ท่านจะได้รับในเดือนแรก ค่ะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในเดือนแรกก็คือเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไปค่ะครบ หกสิบ ปีในเดือนไหนเดือนถัดไปท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ค่ะมาดูเคสที่สองกรณีที่ท่านอายุครบแล้วยังไม่เคยยื่นครบ หกสิบ ปีแล้วเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครบแล้วค่อยยื่น ค่ะถ้าครบแล้วค่อยยื่นเดือนแรกที่ท่านจะได้รับก็คือตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไปซึ่งเป็นปี งบประมาณ สองพันห้าร้อย หกสิบหก นะคะค่ะก็คงจะชัดเจน สำหรับท่านที่สอบถามมานะคะสำหรับท่านที่สอบถามมาแต่คำถามยังยังคลุมเครืออยู่ยังยังไม่ชัดเจนว่าท่านยื่นไป เอ่อเมื่อปีที่แล้วนะคะถ้ายื่นปีที่แล้ว ห้าสิบเก้า ปีในปีที่แล้ว หกสิบ ปีในเดือนเอ่อมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ค่ะเดือนแรกที่ท่านจะได้รับก็คือตั้งแต่เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไปถ้าท่านยังอีกเคสหนึ่งถ้าท่านยังไม่เคยยื่นเลย หกสิบ ปีแล้วท่านค่อยไปยื่นเดือนแรกที่ท่านจะได้รับก็คือตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไปซึ่งเป็นปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะค่ะก็คงจะชัดเจนค่ะถ้าท่านสงสัยนะคะค่ะก็สอบถามเพิ่มเติมผ่านคอมเมนต์ผอ.น้อยมาได้เลยนะคะค่ะสงสัยประการใดค่ะส่งคำถามมาได้เลยผอ.น้อยตอบทุกคำถามไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบนะคะอย่าลืมกดติดตามผอ.น้อย ชาแนล ท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารต่างๆของส่วนราชการสิทธิประโยชน์ผู้สูงอายุผู้พิการเด็กแรกเกิดสอบถามกันเข้ามาได้สำหรับในคลิปนี้ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อน พบกันในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ